บ่ได้หินฟรีบ่ อยู่หน้าโรงโม่ปานนี้เอามาถมเฮ็ดถนนก็บ่ได้เนาะ
โอ้ ย วิถีสีชมพูครับท่องเที่ยวเป็นสีชมพู
อืม
สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้เฮาอยู่กันที่อำเภอสีชมพูนะครับเฮาสิพาไปสำรวจพื้นที่นะครับได้ยินข่าวว่าสิมีการขอเปิดสัมปทานเฮ็ดโรงโม่แปลงใหม่นะครับเฮ็ดเหมืองหินแปลงใหม่นะครับมื้อนี้เฮาก็เลยได้เอามีโอกาสลงมานะครับอาจารย์สยสิพาทัวร์ชะโงกนะครับท่องเที่ยววิถีสีชมพูนะครับไป นี่แหละครับโรงโม่อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ก็ได้ยินข่าวว่ามีโรงโม่ที่ตั้งอยู่แล้วในพื้นที่เนี่ย3โรงนะครับ ผลกระทบก็หนักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะมีอีกโรงมาตั้งเพิ่มนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้ชาวบ้านบ่สบายใจนะครับ
ท่องเที่ยว
มีถ้ำประมาณ30ถ้ำอะ แต่ว่าซุมเฮายังสำรวจกันได้แค่14เนาะ
โอ้ตอนนี้ก็เจอเรา14ถ้ำ
เรา แม่นครับ แล้วก็ มีศิลปะ15จุดที่เป็นศิลปะ ศิลปะถ้ำเนาะ แล้วก็หนึ่งจุดสำคัญที่อยู่ตรงข้ามนี่ก็เป็นพิธีขอฝนแบบ มีที่เดียวใน Southeast Asia
ดู
ซึ่งพี่กรมศิลป์เพิ่น พยายามที่สิ ผลักดันให้มันหนาแน่นเบอร์4ของประเทศเลยเด้แต่ว่าคนบ่ค่อยรู้จักไหม
อ่า
โอ้
อ่า
ของดีๆทั้งนั้น
ของดีไม่ใช่ของดีคือมันอุดมสมบูรณ์มาต่อไปทรัพยากรธรรมชาติอะเนาะ
ของดีเลยก็เลย แม่นครับ ครับ
วิวทิวทัศน์
อันนี้เขากำลังสิผ่านพื้นที่ที่เขาจะเปิดสัมปทาน
แม่นครับ
โอเค
เป้าหมาย ภูเขาที่เราเห็นข้างหน้านี่แหละครับ
ฮะ ลูกนี่เหรอ
โอ้
อ๋อดิ ก็คือถ้าเขาเฮ็ดได้ก็สิหายไปลูกนึง
สองลูกเลย
หายอ๋อหายสองลูก
สองลูกเลยครับ
โอ้ยเห็นไหมกะคะกันไงบัดนี้คุ้ม
เออ
โอ้โหเหี้ยลูกโคตรใหญ่
แน่
ลงโม่ไม่แท้
จุดนี้ก็เป็นจุด เฮ็ดนาเนาะ ก็ถือว่าเวลาเราพานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราก็ใช้เส้นนี้เลย
ๆเออมันเฮ็ดนานี่หว่าบ่ค่อยมีอ้อยเนาะ
แม่นครับ อืมเพราะว่ามันดินมันดีมันซุ่มเนาะ
อืม
เออ
ก็ งามเลยตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของพื้นที่เลยครับ
เนาะยามหนาวหนาวหนาวเนาะเป็นแต่
อืม
เออเห็นร้านกลางเต็นท์
แบบโอ้
ก็
เลย
หน้าหนาวหน้าฝนหมอกเลย
โอ้
แล้วก็ผาที่เราเห็นนี่ก็เป็นผาของ ชมรมปีนเขาขอนแก่นเนาะ
เนาะเขามาปีนนี่บ่
เพิ่นก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นักปีนเขาทีมชาติก็มาปีนแล้วเด้
อ่า
นี่บอซุมพลังมา
เพราะว่า แม่นครับนี่ละมาพื้นที่นี่ละ
เขาไปกินเบียร์ร้านข่อยอยู่ปีนเสร็จ
ไปกินเบียร์บ้านลายุลานแล้วก็ผมมาปีนเขาที่ขอนแก่นทุกปีเลยว่าผมก็เอ้าเขาปีนใส่กันว่า
แม่นบ่ เออ ปีนใส่กันบ้าง ก็ถือว่าเป็นจุดที
นี่ปีนอ่ยู่บ่
น่าสนใจนะ
อืม
เพราะว่ามีสัตว์ นักถ่ายทำสารคดีจากฮ่องกงจากแคนาดาจากหยังก็มานะ
อืม
แต่ว่าคนบ่รู้ว่าบ้านเฮามันมีศักยภาพอืม
อืม ก็สิอยากเฮ็ดแต่เหมืองอยากเฮ็ดแต่ไร่อ้อยเนาะ
ครับ
ง่ายดี
ทีม
ง่ายดี
เขาลูกหนาที่เราเห็นเนี่ยเนาะที่เป็นคือจังคนใส่หมวกติงลีเงยหน้าเนี่ย
อ่า
อันนี้เป็นผาพวง เป็นผาเม็ดงามเลยครับของ ของขอนแก่นเรียกว่าได้เนาะแล้วก็เป็น location หนังลุงบุญมีระลึกชาติด้วยนะ
อือเหรอ
อืม
ที่ลุงบุญมีแล้วย่างเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปตายนะ
อ๋อมึงนี่เหรอท่ามึงนี่เหรอ
อืม
ซึ่งเขาก็ไปเห็นว่าเอ้าคุ้นๆเว้ย
คือบ้านกูแถบดิ
เขาไปเปิดเบิงยวน ขอนแก่น ไอ้ใหม่อีหลีอะเนาะ
อ่า
เคนี่มันผาพวงบ้านกูนี่หว่าอยู่นะ
อ่า
เออ
โอ้
ก็
ของดี
ของดีหลาย
นี่คือเขาลูกเนี้ยลูกเล็กๆเนี่ยครับ
ล้วน
อ่า
ตรงกลางนี่เนาะแล้วก็ลูกที่เขาสิขี่ชนเนี่ย นี่ละหน่วยนี่ละสองหน่วยนี่ละ
ขวามือเนี่ยนะ
แม่นครับ
ที่เขาสิเอาเลยนะ
แม่นครับ ลูกนี้ครับ
อันนี้เนาะที่เขาจะเอาหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ กองเอินเตือนเลย
ๆบ้านใหม่เนี่ย
กับลูกไหนลูกนี่ป่ะ
แล้วก็ลูกนี้
ครับผม
ลูก
ลูกข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยอ๋ออันนี้
อ๋อที่พี่แหม่มมาแล้วอยู่ตรงกลาง
อ๋ออยู่ตรงกลางคือมองนี่ป่ะของเรา
ครับ
อ๋อ
และงัวพี่แหม่ม นี่โรแมนติกคือยังไง
เอ้ยเป็นหินด้วยเฮียมองเลี่ยงงัวที่เป็นหินแบบสวิตเซอร์แลนด์
ว้าว ปลาหิน โอ้ย
บ่เคยไป
ว่าหน่อยนี่หน่วยหมดเลยนี่
โอ้ใหญ่เลยครับ
แล้วนี่ผาพวงแล้วก็นี่เป็นผาแต้มเนาะที่เป็นศิลปะถ้ำตรงนี้
เฮ้ยมันใกล้ๆเองนี่
ก็อยู่ข้างกันเลยนี่
ใกล้เลย แม่น
อุ้ยมาแล้ว
กรมศิลป์มึงอยู่ไส
ผมสินด่วนเลย
อุทยาน
ต้องยื่นกรมศิลป์ด้วยเนี่ย ก็คืออยู่ในถ้ำนี่เลยแม่นบ่
ถ้ำ
นี่นะครับถ้ำนี่มีอันผาแต้มอหย่างก็
ได้ทำมา
เป็นศิลปะถ้ำ
ศิลปะ
รูปแต้มรูปแต้มสี
เป็น
แต้มผนังเนี่ยเนาะ
แต้มผนังที่เว้าถึงพิธีกรรมการขอฝน
อุ้ยได้
ซึ่ง เป็นที่น่าตื่นเต้นเนาะเพราะว่านักกรมศิลปากรเราไปนำเสนอแล้วบอกโอ้โหอันนี้มันระดับ Southeast Asia เลยนะ
อืม
ไว้ตายแล้ว
เพราะว่าผาแต้มผาอย่างมันงามแต่ว่าอยู่นี่มันก็เป็นแค่ทั่วไปแต่นี่มันบอกพฤติกรรมพิธีกรรมพร้อมจ้ะ
อ๋อเป็นรูปที่บอกพิธีกรรม
ถ่ายคัมภีร์
หม่องอื่นมันก็เป็นแค่รูป
โบราณ
แม่น
ซื่อๆเนาะแต่นี่เป็นแบบบันทึกพิธีกรรมกระบวนการอย่างบางอย่าง
ครับ
ก็ดี สวัสดีครับมื้อนี้เราอยู่รายการท่องเที่ยววิถีสีชมพูนะครับ วันนี้เราอยู่กับ เจ้าของวัว 8,000 ตัวนะครับ เขาจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเขานะครับ บอกให้ฟังนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดโรงโม่แหมค่ะ
ครับ
ซึ่งไทบ้านก็บ่ทันได้รู้อีโหน่อีเหน่อีหยังเลย อยู่ๆก็มีหนังสือเขามาแจ้ง แล้วบัดนี้ไทบ้านน่ะบ่มีความรู้บ่มีความรู้สึกเลยว่าเอ้าภัยกำลังสิเกิดขึ้น มันเป็นแบบใดความรู้ต่างๆบ่มีเลย มีแต่อยู่ๆว่ารู้ว่าเขาจะมาทำแต่เขาจะทำอะไรก็ช่างเถอะว่าซั่นว่า
เอา
นี่ไทบ้านแบบว่า เขาบ่ฮู้เขาปิดกั้นแหม
อืม
แต่ผู้ลางคนน่ะ เขารู้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไง เดือดร้อนอ่ะ
อืม
ความเดือดร้อนของเขาน่ะเขา
แล้วความคิดเห็นไทบ้านเป็นจั่งใด
โอ้
มักหรือบ่มัก
บ่มากค่ะ
มีอย่างคือบ่มัก
โอ้กับฝุ่นเนาะกับธรรมชาติเนาะแหล่งน้ำ ชั้นอากาศไปหมดเลย แล้วพืชผลทางการเกษตรจะอยู่ยังไงคะ
คือรู้ว่ามันเป็น
เอาก็เห็นไงผลกระทบของโรงที่แล้ว
อันเก่าที่มันมีอย่างแหน่เว้าสู่ฟังจากคร่าว
พวก ยังปลูก บักฮุงเสียใบดงใบด่างได้รับผลไม่เต็มที่
ๆอืม
เสีย ให้เกษตรมาแก้ไขปัญหาจักกะจักเขาแก้กันไปมุมใดยังสิแม่ไทบ้านก็งมโขงอยู่
อืม
เขาบ่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แต่เขามาแก้ตรงปลายแล้วมันสิทันบ่
อืม
ต้นเหตุถ้าเราไม่ให้มีเลยมันดีกว่าไหมคะ
อืม
เออ
อย่างอีกผลกระทบต่อพืชผลการเกษตรอย่างอีกว่าที่นี่ฝุ่นเรื่องไหนฝุ่นมันหนักส่ำใดเดี๋ยวนี้
โอ้ก็ตอนนี้ก็สภาพก็มองก็มัวแล้วอ่ะ
อ่า
ด้วยตาเปล่าก็คือมัวเลย
แม่นหมอกเนาะขี่เข้ามาหันก็เห็นเป็นหมอกเลย
แมนบ่มีความกระจ่างบ่มีความสดบ่มีความใสเหมือนเดิมแล้วนะคะ นอกจากว่าจะรอระยะของการฝนตก ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาแล้วถึงจะมองเห็นความสดใสเดิมๆอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่าปอดเท่าไหร่ตัวนี้ค่าปอดได้ไปตรวจแล้วเทียบปะ
ประชาชนไม่มีรู้เรื่องเลยค่ะ
เพราะว่าบ่มีบ่ค่อยได้ตรวจกัน
ไม่มีเลย
โอเค เรื่องฝุ่นไปแล้วอิหยังอีกผลกระทบ
พวกน้ำพวกอีหยังเสียก็คือไทบ้านเขาก็บ่รู้เรื่องอีกแหละ ว่า ในตัวน้ำ แม่นบ่มีความเสียหายบ่
หมายถึงสารปนเปื้อน
สารปนเปื้อนน่ะมีบ่ มีแต่กินดื่มใช้จังซี่แหมแต่ก่อนเคยลอกน้ำฝนกินได้สบายสบายแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วจังซี่แหม
อ๋อ มันฝุ่นมันนั่นเนาะ
แม่นนั่นแหละเขาก็ บ่รู้ว่าเขาจะเริ่มเรียกร้องยังไง
อืม
เนาะ
คนคัดค้านก็มี แต่บ่รู้ว่าสิออกมาสู้กับเขาจังได
แมนเขาบอกว่าสู้แล้วก็แพ้
อืม
เออนี่แหละค่ะ
สู้ไปนี่
กำลังสิสู้นี่แหละสู้อยู่
โอเค
<laughs> คิดว่าสู้คิดว่าสู้แหละ
โอเค แพ้บ่แพ้หรือชนะบ่รู้เนาะแต่เฮาสิสู้ก่อน
ใช่วันข้างหน้าเรามองไม่เห็นค่ะ
โอเค
เออ สู้
ถ้าไม่สู้อ่ะแพ้แน่ แต่ถ้าสู้เนี่ยเรายังรู้อยู่นะว่าเรายังได้ลุ้นนะ ว่าเราจะแพ้หรือไม่แพ้
ถามเขาไปแล้วว่า เอ้าก็ตัดได้เขาก็บอกว่า เขาเปิดอันเอียงเกาะเขาเอิ้นน่ะเออ เขาเปิดไว้แล้ว เออ พวกเจ้าบ่มีสิทธิ์มาคัดค้าน
อ๋อเขาเปิดสัมปทานได้แล้ว
เออ
เปิดตั้งแต่มึงพันได้อยู่
ก็เลยว่า เอ้า เจ้าของก็เป็นคนตรงนี้เนาะ
อืม
ก็เห็น เอ้า คือว่าไงแท้
อืม
พอเขาไปสอบถามเขาก็บอกว่าเขาเฮ็ดไปหมดแล้ว เจ้าหัวก็เอามาหูเมียได้จังไดมันเป็นที่ของเขาไปแล้ว
เออ
นี่แหละค่ะคือประชาชนเราอีโหนอีเหน่นะเขาถึง
บ่รู้ข้อมูลเลยเนาะ
แมนค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่านั่นแหละเขาใส่คำว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วมันเสร็จไปแล้วนี่แหม
เฮ็ดจังไดวะ โอเค
ประชาชนสิรู้ได้จังใดว่าเสร็จจังใดนี่แหมคำถามนี่แหละ
อืม
ค่ะ
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตัวนี่
แมน
ไปครับ นี่คือการท่องเที่ยวแบบ สีชมพู
ไทยบ้านกับแสวอีแท็กพานเลาะ
เป็นเส้นในการ ท่องเที่ยว
เที่ยวครับ แล้วก็อ้อมเขากลุ่มนี้แหละครับ
อ้อมนี่เนาะโอ้โห
นี่ก็เป็น น้ำไม่เคยแห้งเลยครับ
ห่วย ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
น่าจะพูดก็นี่นะ
น้ำพุดป่ะ
นี่น้ำผุดเนาะ
แสดงว่าพุดแล้วคันบ่เคยแห้ง
แถวนี้น้ำพูดหลายดิ
ครับ
อืม
นี่เรียกว่าผาศพนกครับอันนี้ก็เป็นจุดเงาสะท้อนน้ำไฮไลท์
อ๋อรูปที่เจ้าถ่ายที่มันเห็นภูเขาคือหมองนี้ติ
แมน
ตรงนี้บ่
หมองนี้ละ
หน้าหนาวนี่ก็หมอกโรยปิวปิวหนาเลยแหละ
เรื่องนี้บ่
หน้าน้ำเนาะ
อืม
อุ้ยหน้าหนาวต้องมาแม่
ครับ อันนี้ก็มาเล่น
ไปปิ้งเลยต่อ
ถึง
เออน้ำก็ดีอ่ะ
ต้องหันไปทางซ้ายนิดนึงจอนี่
อ๋อนี่บ่ที่มันจะเห็นเป็นอันนั้นอ๋อนี่เงาสะท้อนน้ำคืออันนี้
เจ็ดเค เฮ้ย ได้ดิ
ถ่ายรูปแล้วได้รูปแล้วโอเค
เฮ้ยกู
สูมาเบิงมาเบิงสู
ส่วนตรงนี้ก็สะท้อนเป็น
นี่
อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืมบางนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึง
เราเวลามาเราก็จะชวนให้คนจินตนาการเห็นเป็นรูปยังครับ
อ่าแล้วก็ถ่ายรูปกัน
แล้วเขาก็จะ ถ่ายรูปกันแต่ไทยบ้านเพิ่นจินตนาการแบบนี้เด้อเพิ่นเลยตั้งชื่อนี่นะ
อ่า อืม
กันเจ้าอยู่บ้านนี่เจ้าตั้งวางไหน
อ่า
เออก็ได้
นี่นะ
ส่วนถ้าเกิดหน้าน้ำมันก็จะล้นเนาะเป็น
จริง
อ่าครับ
ฝายน้ำล้น
ก็จะมีการขี่รถผ่านนี่ยิ้ว
อันนี้เขาก็สิไหลไปเป็นน้ำตกบ่เนี่ย
อ๋อไหลสไลเดอร์อะไรด้วย
เขาก็เรียกว่าเป็น สไลเดอร์ไทยบ้าน
อ๋อที่ว่าน้ำตกตรงนี้
อ๋อ
เจ้า
โอ้หน้าฝนก็น่ามา
มาเด้อครับ ก่อนที่จะไม่เหลือ
เฮ้ย
เหลือเหลือต้องเหลือครับ
โอ้ยอาจารย์
มันต้องเหลือดิเฮียดีปะนี่
เอ๊ะ
อ้าวมันกับ
สิขายสัมปทานนี่แม่งบ่เพิ่นหลายด้วย
อ้าวกับหมองเขาจอดรถดีกว่า <laughs> หมองเขาจอดรถดีกว่า
อ้าวอ๋อตรงนี้แล้ว
อ้าว ผมหลง
มันจ้อๆกันนี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวมาอันนี้เป็นแบบ
แบบชะโงกทัวร์
ชะโงกทัวร์นะครับเที่ยวแบบสีชมพูเดี๋ยวจะมาใหม่
สุดท้ายนี่ก็ฝากติดตามเรื่องนี้นะครับ จริงๆ ประชาชนในพื้นที่ควรจะมีสิทธิ์ในการกำหนดนะครับว่าบ้านเจ้าของบ้านเขาควรจะพัฒนาแบบใดนะครับ แต่อันนี้อยู่ดีๆก็มีเหมืองมีโรงโม่ลงมานะครับ โดยที่เขาบ่มีสิทธิ์ตัดสินใจอีหยังเลยนะครับ แล้วก็ต้องรอรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งที่พื้นที่มีศักยภาพ มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีโอกาสในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้นะครับ ท่องเที่ยวดีกว่าครับ ทรัพยากร สิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดไปครับ อุตสาหกรรมมันทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรครับ รักดงลานค้านโรงโม่ go to เที่ยววิถีสีชมพูกันดีกว่าครับ